นี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศการจัดงานวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้ร่วมดู
ใช่ฮะ
EP 1ด้วยกัน
ใช่ครับ
เออ ชมรับชมก่อนเลย
นะครับ
รับชมก่อนเลยครับ
ชมก่อนเลยครับคือจริงๆเราจะ on air วันที่ 16
ครับ
อ่า
นะครับผมทางช่อง Workpoint เองแล้วก็
ค่ะ
ไทย Idol Factory แต่ว่าวันนี้ครับเราจะได้ดูกันก่อน
ใช่ครับ อืม
นะครับ ซึ่งก็มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแบบเรียกว่าผู้โชคดี
ใช่ฮะ
มากดบัตรกันก่อนมารับบัตรกันก่อน
ครับ
เพราะวันนี้คือใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับมาในวันนี้
ก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เรายังไม่เคยดูกันเลยเหมือนกันนะฮะเราจะดูครั้งแรกพร้อมทุกคนเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
คือก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้แอบ spoil ไม่เคยได้ดูเลยโอ
ไม่เคยได้ดูเลยฮะใช่ตั้ง้แต่เล่นมานี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่จะได้มาดูพร้อมทุกคนเลยครับ
ค่ะ
อ่า
เริ่มต้นอันนี้ว่ะเริ่มต้นจะสนุกเลยไหมคะซีนแรก
สนุกเลยมาถึง
เออ เออ
ซีนแรกเลย
ก็แบบโบ๊ะบ๊ะตลกเลย
มันเป็นเหตุผลที่เราจะต้องไปอยู่โพชัยก็คือ
เออ
ครับ
เริ่มมาตั้งแต่ EP 1เลย
เออ
เราจะเล่าให้คนฟังว่าทำไมโยธินถึงต้องไปอยู่ที่โพชัย
ใช่จุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้นของ
อืมก็คือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ฮะ
การที่จากแบบเด็กในเมืองสู่แบบว่า
อืม
ชาวแบบว่ามันเป็นชาวชนบทครับผมเอ้ย
จะไปเมืองนอกแต่ถูกส่งไปนอกเมืองครับ
จะพามานอกเมือง
เออ
ใช่
มีของดีของดีโพชัย
ค่ะ เออ
ครับ
ตอนนี้ถ่ายทำเป็นไงบ้างเสร็จไปเยอะไหม
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอืม
อ่า
ก็เนี่ยครับรอ รับชมมันอย่างเดียวเลยแต่ว่าก็ยัง่เดินสายโปรโมทกันเรื่อยๆครับ
ใช
นี่เพิ่งกลับมาจากจีนครับ
ค่ะ
อืม
อืม
คือยังไม่ทัน on air เราก็ไปที่จีนกันแล้ว
ถูกต้องฮะ
นะครับ เราไป fan meet กันที่ประเทศจีนกันมาครับเพิ่งกลับเมื่อคืนตอนประมาณตี
ใช่ครับ
3ตี 4ครับ แล้วก็มาที่นี่ต่อเลย
ใช่
โอ้
ใช่ครับ
คือเรียกว่าไปที่นู่นแล้วเป็นยังไงบ้างแฟน
โอ้
สนุกครับ
มีต
กระแสตอบ
โอ้ยแฟนๆ
เออ
รับดีนะครับแฟนๆเยอะเลยนะฮะ
แฟนตอบรับดีมาก นะครับผมตั้งแต่รับที่สนามบินกลับจากสนามบินเองหรือว่าตอนโชว์เองทุกคนให้ตอบรับดีมากครับใช่ครับ
ครับ ใช่ฮะ
อืม
ก็ยังมีแฟนคลับที่ไปที่จีนแล้วก็บินกลับมา
ใช่ครับ
ค่ะคนไทย
ที่ไทยด้วยใช่มาตามดูงานวันนี้ของเราเนี่ยฮะ
ใช่ครับ นี่บินกลับมาก็มีแบบแม่ๆหลายประเทศเหมือนกันก็บินกลับมาด้วย
ครับ
เออ
ใช่ครับ
ไปที่นู่นไปชาร์จพลังเติมพลังกันมาเออ
ไปเที่ยวครับดิสนีย์แลนด์ <laughs> นะครับ
เออไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ฮะ ใช่ ครับ
เออ
นะครับที่ดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์แลนด์ด้วยแหละครับ แล้วก็ไปรับพลังแบบบวกๆจากแม่ๆ
อืม
จากแฟนคลับทุกคนครับ
มาใช่ครับ
ค่ะอ่ะแน่นอนว่าวันนี้มาชวนแฟนแฟนคลับอะมาดู
ครับ
ครับ
อยากจะแบบเอ๊ะคนที่อาจจะ ไม่ได้เข้ามาดูหรือรอดูพร้อมกันอะไรเงี้ยอยากบอกอะไรบ้าง
จริงๆอยากให้ทุกคนรอติดตามเลย
ครับ
นะครับสำหรับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะไม่ได้ดูวันนี้ได้ดูวันไหนอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะ on air กันเต็มๆแล้ววันที่ 16วัน
ใช่
อืม
ศุกร์เองไม่ไกลเลย
ไม่อีกไม่
ครับ
นะครับไม่นานไม่
นาน
อืม
นานนะครับ ตอน 3 ทุ่มครึ่งเนาะ
สามทุ่มครึ่งนะครับดูได้ทางช่อง
นะครับผม
Workpoint 23 นะครับแล้วก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory นะครับ
อืม
รับรองนะครับว่าสนุกมันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตลกเองใครชอบตลก
ครับ
comedy นะครับผมหวานนะครับผม
อืม ก็มี
หวานก็มีนะครับบูแอคชั่นก็มี
นี่บูแอคชั่นด้วยที่สำคัญเรื่องนี้เห็นทุกคนเป็น comedy romantic comedy ใช่ไหมครับแต่ว่ามีบูมาก็ตั้งแต่ซีนแรกเลยเดี๋ยวจะได้เห็นกันเลยนะฮะ
นะครับ ต้องแต่หลายคนเห็น trailer เข้าใจว่าโอ๊ยทำไม trailer มันจะมีแบบ sound เหมือนแบบ ทำหนังบู๊
เออ
ใช
อะไรเงี้ยครับก็
เออ
่
นะครับมันการผสมครับบ้านนี้อย่างที่รู้อยู่แล้วว่ามาทุกรส
ครับ
ทุกรส
รถครบเลยฮะ
เรื่องนี้เราครบคือตอนแรกเราคุยกันคือเรื่องนี้จะเป็น romantic comedy
ใช่ครับ
นะครับแต่ไปมา
ไม่ว่ารู้สึกว่าบู
comedy เยอะ
มันดูเป็น
เยอะกว่านะ
กว่า
romantic comedy บู๊แอคชั่น
แอคชั่นด้วยครับ
โอ้เออโรมิเลย
นะครับ
ครับ
ประมาณนั้น
เออ สำหรับความพิเศษของแฟนๆที่มาดูในวันนี้
ครับ
มีกิจกรรมอะไรยังไงบ้าง
ก็จะมีแบบร่วมเล่นเกมกันนี่แหละครับร่วมเล่นเก่มกับแฟนๆครับได้ดูร่วมกันใช่ครับกับพวกเราสองคนเลย
ใช ใช่ ครับ
นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวเราจะได้เหมือนมาพูดคุยกันในเรื่องของแบบว่าแต่ซีนที่เล่นไ
ใช่
อ่า
ปกับแบบทางทีมผู้จัด
จะ
อืมใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับด้วย
แล้ววันนี้เราก็จะมีโชว์ร้อง
ใช่
เออมี
เพลงด้วย
ครับ
โชว์ใช่ไหม
เชื่อหัวใจครับแล้วก็กิจกรรมคืนสุดท้ายคือถ่ายวายกับแฟนๆทุกคนที่มาวันนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
อืมอ่ะมีใครมีอะไรเสริมไหมคะอยากรู้อะไรไหม
ประมาณนั้น
ทุ่งนาที่ไปถ่ายนี่คือถ่ายที่จังหวัดไหนครับผม location
ส่วนใหญ่โอ้ยหลายจังหวัดมากครับ
จะไปตามเที่ยว
มีทั้งนครปฐมอยุธย
จะตามเที่ยว
อยุธยาใช่
า
ก็จะมีพวกนาบัวพุทธมณฑลอะไรพวกนี้ด้วยใช่ฮะ
ไปนครนายก นครนายกด้วยครับมีไปโอ้ไปหลายจังหวัดมากเลยครับ
อืม ใช่ฮะ
ก็ติด
ประมาณ
เหมือน
ประมาณนี้ถ้าไปต่างจังหวัดได้ประมาณ3 จังหวัดนี้เป็นหลักๆใช่ครับ
เพราะว่าเรามีทุ่งนาหลายซีนมันจะคนละทุ่งนากันเลยที่เราเห็นนะฮะมันจะไม่ได้อยู่ใน location เดียวกันไงฮะ
ใช่ครับ คือทั้งเรื่องครับมีซีนที่ถ่ายในกรุงเทพอะสักประมาณ
อืม
ไม่ถึง3 วัน
ใช่สองสามซีนเท่านั้นฮะ
ไม่ <laughs> ถึง 3 วัน ไม่เยอะครับไม่เยอะอยู่กรุงเทพไม่เยอะ
แสดงว่าเรื่องนี้จะเห็นแบบเซนส์สลับสลัดคราบอะไรทุกอย่าง
เออ
อืม
เมืองนอกอยู่บ้านนอก
สวมผ้าขาวม้าอะไรอย่าง
<laughs>
โอ้ขี่ควายเลยครับ
นี้ไหม
ใช่
<laughs> ขี่ควายอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
คืออย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าอาจจะเป็นชุดราชการเรื่องที่แล้วอาจจะเป็นอยู่ในรั้วอยู่ในวังเรื่องนี้อาจจะอยู่ในรั้วในนา
ครับ
นะเป็นนาแทนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแต่ราชการเหมือนกัน
<laughs> ใช่ ครับ
อยู่นั้น
มีอะไรที่เราทำเป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันยาก
ทุกอย่างครับ
ยากทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่ลงไปจับปลาใน
เออ
ใช
โคลน่ขี่ควายคือขี่ควายเนี่ยผมเคยแบบว่าเป็นรายการใช่ไหม
อืม
อืม
แต่เรื่องนี้มันพิเศษที่ว่าเคย love scene บนควายไหมครับ
เอ้ย
ที่เขา love scene บนควายนะครับ
อันนี้ อันนี้เรา love scene กันบนควายฮะ
หลายๆคนอาจจะเห็นรูปที่แบบทางแบบว่าแมนชีหาจอปล่อยออกมาแหละ
ใครคิด
ใช่ครับ
ก็จะแบบ love scene กันบนควายเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
อืม
ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่กับทุ่งนาทำกายศาสตร์
ครับ อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่เคยทำกายศาสตร์ผมกินอย่างเดียวผมเป็นแผนกกินครับไม่ได้แผนกทำใช่ไหมค
อืมยากนะ
<laughs>
รับเรื่องนี้ก็ต้องมันเหมือนกับแบบไปนั่งดูเขาทำไปทำกับเขาไป enjoy อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยหลายซีนหลายคนก็ได้เห็นแบบอย่าง
มาลองทำให้วิถี ใช่ฮะ
teaser เองแล้วกันเราพูด teaser หลักๆแล้วกันไม่ spoil เยอะอะไรเงี้ยนำเต้นโอลิมปิก
ใช่ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเป็นอะไรใหม่ๆ
ครับ
ในซีนที่ยากๆมีซีนไหนที่อยากให้แฟนคลับแบบ
จับตาดูเออ
ต้องดูแน่ต้องดูอันนี้พลาด
อุ้ยอยากให้ดูทุกซีนครับ
หลายซีนเลยฮะ
ไม่ได้
อยากให้ดูทุกซีน
โดยเฉพาะ love scene เพราะว่า love scene
love scene ก็ดีทุกซีน NC ก็ดีทุกซีน
เลิฟซีนของน้องควายเนี่ยเหรอ
มันจะเป็นแบบ location มันจะเป็นที่แปลกใหม่ที่ทุกคนจะไม่เคยเห็นแน่นอนนะ
ใช่ครับ เออ
ในหลายที่
ใช่ครับหรือว่าแบบอาขี่รถเขาเรียกว่ารถอะไรนะรถไถ
ครับ รถไถ
แต่
ผมไม่เคยขี่รถอีแตน แบบแตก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 สักพักแรกแรกแรกผมไปแบบ
ฮะ
ดับดับติดติดหลังๆถามน้องภูมิโอ้โหซิ่ง
เครื่องดับ เซียนเลยใช่ฮะ
ตัวซิ่งแล้วตัวซิ่งแล้วสนุกครับสนุกครับหลายๆอย่างเป็นครั้งแรก
ถ้าอย่างนั้นซีรีส์นี้จะออกเป็นแบบแนวหวานแนว comedy ตลกหรือว่ากลมกล่อมยังไงบ้าง
คือจริงๆมันเป็นการผสมหลักๆระหว่าง comedy กับโรแมนติก
ใช่ฮะ
อะไรเงี้ยครับแต่มันก็เติมความลุ้นมีที่บอกครับว่ามีความแอคชั่นใส่ความ
อืม
rom-com เข้าไปใส่อะไรเงี้ยเข้าไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ใช่
แล้วแม่นี้เพลงอ่ะนี้เพลง
ครับ
อะไรนะครับ
เยอะไหมเพลงจังหวะเพลงสนุกสนุก
มีเพลงประกอบ
มีเรื่อยๆครับมีสนุกอย่างแบบว่าเพลงแบบว่า
บรรยากาศเนี้ย
ของเราเชื่อหัวใจ
เชื่อหัวใจเองทุกคนก็จะได้เห็นว่าแบบมันก็จะแนวแบบอย่างที่เราร้องกันแล้วพี่ปอนนบอ่ะก็ต้อง
อืม
ใช
มีโยกเอวกันหน่
อ
่
อย
ื
มี
ม
ตามสไตล์พี่ปอ
ความแบบว่าแบบ มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเต้นโจ๊กคึมคึมดึงดาวกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นแนวเพลงอะไรประมาณเนี้ยใน
ใครฟังก็โยกตามฮะ ใช่ ฮะ ครับ
เรียกว่าซีรีส์ของเรามากขึ้น
ของเราเองอืมใช่
อืมนอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงท่านอื่น
ประมาณนั้น ใช่ครับ มีท่านอื่นครับอย่างที่เห็นแบบเมื่อกี้มีอหนุ่มด้วยไงอหนุ่ม
อืม ใช่พี่หนุ่มแล้วก็พี่แหม่มนะครับมาเป็นพ่อแม่ของภูมิมาแล้วก็มี
อืม
ครับ
อาสมเล็กด้วยใช่
อาสมเล็กเอง
อ๋อ
ฮะ
นะครับผม
ครับ
มีนี่คุณยายจัน
คุณยายจันอ่ะใช่แม่น้อย
มีคุณยายจันแม่น้อยนะครับจริงหลายตัวละครนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน
ครับ
Rock Factory ก็มาเติมความสนุกกันรวมถึงนักแสดงรับเชิญอีกหลายท่านครับที่มาเติมความสนุกรับรองว่าเรื่องนี้นี่สนุกแน่นอน
ใช่ฮะ
สนุกแน่นอนนะครับ
feedback ค่อนข้างเป็นไงบ้างคะเท่าที่ได้อ่านมาคือ
โอ้ย ปล่อย teaser ไปทุกคนชอบมากทุกคนบอกว่าตลกอะไรเงี้ยเบาสมองจริงอย่างที่บอกแล้วเพราะว่าอยากให้ทุกค่นได้ดูกันว่าเฮ้ยบางทีบางคนแบบเครียดอะไรเงี้ยอยากดูซีรีส์ตลกตลกสักเรื่อง
ครับตลก ใช อืม เบาสมองฮะ
ก็แนะนำเรื่องนี้
ครับ
นะครับบางทีผมยังไม่เคยคิดเลยว่าน้องภูมิจะตลกได้ขนาดนี้
โอ้โห
อะไรเงี้ยครับผมเองก็งง
ต้องรอติดตามดูฮะ
ตลกแบบงงๆบางที dialogue อะครับบางทีคือมันไม่ใช่ acting เลยนะแค่ dialogue ก็แบบไอ้นี่มันร้าย <laughs> นี่มันตลกเว้ย
ใน ไดอะล็อกมันพาชวนคิดมากกว่าแต่ตัวโยธินไม่มีอะไรจริงๆฮะแต่อยากให้ทุกคนนะรอดูในเรื่องได้เลยครับ
จริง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  ใช่ครับ
อืม
ประมาณนั้นประมาณ
อย่างนี้กระแสตอบรับในทวิตใน X ที่เราเห็นนี่ก็คือได้ติดตามบ้างไหมคะ
ก็ติดตามครับโมดีมากจริงๆต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเหมือนดูแล้วแล้วมาแบบมาคอมเมนต์
ใช่ฮะ
มาบอกว่าเอ้ย teaser มาแล้วทั้งตัว teaser ตัว trailer ออกมาแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจดีใจครับ
ครับ ใช่
เราลองสองมุมของทั้งแบบโยธินเองของทั้งจอมขวัญเองอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่าทุกคนนี่ก็อยากเห็นเพราะว่าซีรีส์วายยังไม่เคยมีแนวนี้ที่เป็นแบบแนว local ทุ่งนาอย่างเงี้ยฮะมันแบบแปลกใหม่สำหรับทุกคนก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามได้เลยครับ
ใช่ครับ ต้อง
คาดหวังไหมคะว่า
อย่างเงี้ย
EP แรกนี่ขึ้นเทรนด์เลยติดเทรนด์ทวิตเลย EP แรก
ก็
ดัน
คาดหวังพอสมควรเหมือนกัน
หวังว่านะครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับประมาณนั้น
สำหรับ EP อย่างเงี้ยเหมือนกับว่ายังไม่เริ่มเลยก็โด่งดังในต่างประเทศแล้วถูกไหมคะ
ครับ
อืม
ในซีรีส์เนี่ยมีอะไรที่เป็นแบบความเป็นไทยที่นำเสนอให้บ้างไหมคะ
โอ้เยอะเลยครับตั้งแต่จะมีความแบบว่าผู้ใหญ่จอมจะใช้ผ้าขาวม้าตลอดเวลา
อืม
อืมฮะ
อะไรเงี้ยครับเราก็จะได้เห็นผ้าขาวม้าที่มีความเป็นไทย
ใช
วิถีของไทยเองการแบบว่าคือเราจะสนใจอาหาร
่ อาหารการกินใช่ฮะ
อะไรเงี้ยความแบบว่า secret ของไทยอะไรเงี้ยซึ่งมันมีจริงในแบบในชีวิตประจำวันแต่ละจังหวัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับดึงมาให้เห็นรวมถึงแก้ศาสตร์ที่เป็นอาหารของแบบคือแต่ละเขตแต่ละจังหวัดเขาจะต้องมีของดีใช่ไหมครับอย่างบ้านผมเนี้ยอะเมืองเกาะครึ่งร้อนพลอยแดงหน้าลำและกำแสนหวานอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ อืม ใช่ อืม
โอ้โห
จะต้องมีละกำ
<laughs>
อะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อย่างแบบว่าของในนี้เขาก็จะมีแบบมีทุ่งนาที่สวยงามมีกาย่ศาสตร์ที่อร่อย
ใช แล้วก็วิถีชุมชนชาวบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่ห่น้าที่ของผู้ใหญ่บ้านด้วยที่ทุกคนจะได้เห็นนะ
มีอะไรอย่างเงี้ย ใช ครับ ก็จะมาดูผมทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านทำตั้งแต่สากกระเบือเรือรบครับ
ต้องฮะ ครับ
คือนี่ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลย
ซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงนะค่รับจะทำให้ทุกคนเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็ทำทุกอย่างเยอะจริงๆเหมือนกัน
ใช ครับ
อะไรเงี้ยครับที่ผมไป research มาประมาณนั้น
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ได้ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับผมเป็นซีรีส์
ใช่
romantic comedy rom-com นะครับผมรับรองว่าจะถูกอกถูกใจหลายคนนะครับผมรับรองมี
ใช่ฮะ
moment จิ้นๆหวานๆเนาะ
ใช่ครับโอ้แบบ
นะครับมี moment แบบตลกๆมากมาย
ครับ
นะครับผมฝากอะไรไหมครับ
ก็อยากฝากครับไม่ได้อยากฝากอะไรมากขอแค่เวลาดูเลยครับทุกวันศุกร์นะครับเวลา
อ่า
3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint 23 นะครับหรือสามารถดู uncut ได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory นะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ EP แรกเวลา 3 โมงครึ่งครับ
ครับ
เปิดเทอมพอดี
ขอบคุณ
คร
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะ เปิดเทอมพอดีเลยนะ
เปิดเทอมพอดี
ใช่ฮะ
นักเรียน
ตอนนี้ครับหนึ่ง
ครับ